Welcome Welcome สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Coastal Kitchen Simulator นะครับผม อันนี้ก็เป็น part ที่ 9 กันแล้วนะครับผม เป็น part ท้ายๆกันแล้วนะครับ <laughs> เล่นไปเล่นมานี่เหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรนะคุณนะแต่ก็เล่นไป 9 part แล้วนะเล่นไปเรื่อยๆนะคุณนะก็ มันจะเดินอะไรกันนะกันหนาวนะคุณฮะ มันว่างมากใช่ไหมคุณฮะ ได้เดี๋ยวผมมอบงานเพิ่มให้นะนี้นะ <laughs> ไหนผมขออัพราคาบ้างได้ไหม ผมรู้สึกว่าราคามันต่ำตมเหลือเกินนะคุณนะ อันนี้ขอสัก 30 เนาะ อันนี้ขอสัก 60 ไปเลยไป จัดไปอย่าไปเสียนะ 60 เหมือนกันคุณนะแม่ราคามันย่อมเยาวไปนะผมว่านะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะ อันนี้ 5 เหรียญไป อันนี้ 23 ขอเป็น 27 นะ อันนี้ 28 ไป 29 ไป อันนี้อีกไปอีก 5 เหรียญเลยเป็น 30 นี่เป็นไง ราคาเริ่มเป็นมิตรแล้วนะมิจฉาชีพ <laughs> ไปเปิดเลยครับคุณอย่าไปรอช้านะ ก่อนอื่นเราต้องเอาวัตถุดิบมาเตรียมก่อนด้วยนี่เนาะ วัตถุดิบมาเตรียมเนี่ยจุ้งน้องจุ้งเนี่ยเหลือเยอะเลยเนี่ย อันนี้เก็บมาก่อน น้องจุ้งเหลือเยอะนะน้องจุ้ง น้องจุ้งเราเอาเป็นแนวนี้มั่งเนาะ แนวนั้นมันลำบากลำบนนะ <laughs> มันเลี้ยงได้ไม่เยอะนะอันนี้เลี้ยงได้เยอะแหละ โอเค จัดไป แล้วก็อันนี้นี่ Parmesan cheese นะอันนี้นะ แล้วก็อันนี้ผมไปดูมาละชื่อโหระพานะเนี่ย มันเป็นใบโหระพา <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือชื่ออะไรนะอันนี้ไปดูผมไป search มาละ มันคือโหระพานะทุกคนนะ อ่ะ อันนี้วางไป ส่วนเนื้อแซลมอน เนื้อแซลมอนเอาไว้ไหนดีวะ ติดอีกคุณเลย เนื้อแซลมอนไว้ตรงนู้นแล้วกันนะ แล้วก็เหลือซุปมานี้ที่เดียวเลย เหลือเศษวิญญาณนะนี่นะ ก็จะไม่มีหอมเนอะหอมกับมะนาวเนอะโอเค หอมกับมะนาวจะไม่มีนะจ๊ะ เอาหอมมา2เอ้ย1พอ1พอ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะเนาะ แล้วก็มะนาวเอามา2ก็ได้เนาะ แล้วก็กุ้งมีแล้ว แต่อันนั้นมีปะวะ มีอยู่เนาะ ลองซื้อมาแค่นี้ก่อน โอเค แต่น้ำซอสเรา ไม่ค่อยมีเนาะ เอามา3เลยครับคุณ แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ด้วย2นี่ค่อยๆจัดไปนะอันนี้ เพิ่มงานให้คุณลูกน้องหน่อยนี่นะ นี่เป็นไง กุ้งมาพร้อมแล้วนี่นะ แล้วก็น้ำไม่ค่อยมีด้วย อ่ะ โอเค ออเดอร์แรกมาแล้ว เป็น coconut water กับ grilled salmon 2นะ อันนี้ grilled salmon 2โอเคได้เลยจ้ะ อันนี้ grill ไปก่อน เดี๋ยวผมเตรียมน้ำให้ก่อนเด้อ แป๊บนึงนะ เอาน้ำมา อันนี้น้ำโซดานะจ๊ะ โซดา ผมไปอ่านมาแล้ว โซดา อันนี้เลมอน โอเค เลมอนมากับ coconut water โอเค จะบอกนะเขาเสิร์ฟไว้เองอะทำไมผมหยิบไม่ได้วะ ช่างมันแล้วกัน อันนี้มาจ้ะ1 2อ๋อ ลืมขนมปัง ขนมปังอยู่นี่ โอเค ปังอีกแล้วนี่ใหญ่ผมมีน้ำโหนะ ชอบบังกันจริงๆเลยทั้งสองคนนี้ เฮ้ย อันนี้มีนี่หว่าแซลมอน <laughs> ของเก่าของเก่ามาใช้ก่อนหน้านี้นะ ของ reuse นะนี่ของ reuse แล้วก็ coconut water นะ coconut water ทำไมหยิบไม่ได้วะ โอเค ทำไมหยิบไม่ได้วะ ผมงง หยิบอย่างเงี้ยได้แต่ทำไมหยิบอย่างนั้นไม่ได้วะผมก็งงเหมือนกัน เอาละครับคุณลูกค้า เดี๋ยว นี่แหละ มีคนมาเก็บไปแล้วนะโอเค เยี่ยม แล้วมันก็จะต้องมีอะไรอีกนะลืมไปสิ กุ้ง lobster เรามีแล้วเนาะวางสิเฮ้ย กว่าจะวางได้นะแม่ กุ้ง lobster เราไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะนี่ไงกุ้ง lobster วางไว้เลย ป๊าบป๊าบคิวต่อไปเอาอะไรนะ lobster 2แล้วก็ โอเค เดี๋ยวหยิบตามมาก่อนนะจานมาเรียงก่อน อันนี้ต้องเอาไปย่างก่อนนะเอาไปอบก่อนเอาไปอบกริวกริว แล้วก็1แล้วก็2ปั๊บจัดไปลูกพี่ ลุกๆต่อไปนะนี้นะ แล้วก็รออันนี้เสร็จ ปริ้งโอเค ใส่จานนี้แล้วก็เลมอนแล้วก็ใส่ผักชีไป ปั๊บโอเคแจ่มแจ๋ว ก็เอาจุ้งมาจุ้งน้องจุ้งนะอันนี้จุ้งหั่น จุ๊บจวบปุ๊บ อันนี้ตัวหนึ่งโอเค วางไปจุ๊บจวบโอเคแล้วก็เอาน้ำซุปอันวิเศษของเรามาใช้หน้านี้นะ อันนี้อะไรวะอ๋อกุ้ง เอาน้ำวิเศษมา ปุ๊บ จวบโอเคแล้วก็อันนี้ทิ้งนะ2อัน แล้วก็อันนี้เอาน้ำอะไรนะ coconut เหมือนกันนะแหมน้ำมะพร้าวขายดีไปช่วงนี้ มันก็หยิบได้นี่หว่า ทำไมตอนแรกมันหยิบไม่ได้วะผมงง ผู้ใดมาผู้ใดมา อันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อนครับแล้วก็เอาอันนี้ปลาราดเพราะว่ามาขายของนี่แน่เลยเชื่อผมไหม เอาเฮ้ย อันนี้พาเมซานชีสนี่หว่าแล้วผมไปต้มทำไมวะเนี่ยต้อง2อันเว้นกำ เลมอน2โอเค แล้วก็เอาโหระพามาจ้ะ โหระพานะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็ coconut water เอาเฮ้ย มันชอบ bug นะคุณนะ นี่อ่ะเอาไปโอเคครบ3นะจ๊ะ โอ้โหถ้วยซุปเหลือเต็มเลยที่นี่ <laughs> ครบไหมครบแล้วเนาะโอเค คิวต่อไปจะเป็น lobster 2โอเคแล้วก็โอเค lobster 2นะจ๊ะ lobster 2 lobster 2เอาเฮ้ย lobster ไปไหนหมดวะ อ๋อนี่นะ lobster ต้มไปจ้า lobster ต้มไปจ้า ลุบ โอเค <coughs> เอาเฮ้ยเนื้อ2นี่ว่ะผมดูผิด ผมดูไม่ครบถ้วนน่ะเอาเนื้อไปอีกหนึ่ง อ่ะต้มไปเปลืองแก๊สอีกแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้จุ้งมาจุ้งจุ้งลองจุ้ง สับ สับไปเลยชับชับชับนะอันนี้นะ ต่อไปปุ๊บโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาราดเลยป๊าบนี่เป็นไงน่ากินไหมคุณ แม่นึกว่าแบบมันปูเนอะมันกุ้งอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่นะอันนี้นะเฮ้ยขนมปังไม่เกี่ยว เฮ้ยขนมปังก็จะหมดแล้วนี่หว่าคุณ จึ๊บจึ๊บแล้วก็เอาพาร์เมซานชีสมาจึ๊บจึ๊บแล้วก็โรยด้วยผักชี จึ๊บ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  แล้วก็ sparkling water นะอันนี้น้ำโซดานะน้ำโซดา 3ที่ 4ที่ จ้าบโอเคเรียบร้อย เมนูต่อไปจะเป็นlobster 1นะแล้วก็ lemon tea โอเค shrimp มาละ shrimp toast มาละ โอเค lobster 1นะจ๊ะ ซื้อใหม่นี่หว่าหมด ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมเอ้ยมีนี่หว่า แม่นึกว่าหมด นึกว่าพลาดไปซะแล้วนะโอเค แล้วก็เอาอันนี้ออกมา ปั๊บ เราไม่รีบไม่ร้อนนะอันนี้นะไม่รีบไม่ร้อนเลยนะอันนี้ <laughs> ไม่รีบไม่ร้อนช้าๆช้าๆโอ้ช้ามากเลยคุณนะ แล้วก็เอาขนมปังมา อันนี้ bread โอเคแล้วก็ตึ๊บเสิร์ฟแล้ว1แล้วก็เอาจุ้งน้องจุ้งมา1ปั๊บปั๊บปั๊บ อันไหนวะ นี่อยู่นี่แล้วก็เอาน้ำซอสมาด้วย น้ำซอสปึ๊บ น้ำซอสทำมาแล้วอาจจะเย็นๆหน่อยนะครับคุณลูกค้านะอันนี้ ก็ผักชี แล้วก็เอา shrimp 3นี่หว่าคุณ <laughs> ผมก็ไม่ได้มองนะอันนี้นะ อ่ะ ขนมปังหมดว่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมสั่งขนมปังก่อนนะ ขนมปัง ขนมปัง แล้วก็ อะไรหมดนะพาเมซานชีสก็จะหมดอ่ะ จัดการหน่อยครับคุณลูกค้านะคุณลูกน้องนะ ผมฝากหน่อยอันนี้แล้วก็ bread หมดเนาะรอก่อนรอ bread ก่อน รอ it is a bread มาก่อนนะไม่ it is a bread มาแล้วนะ นี่วางไปเลยขวางหูขวางตาได้แหละ โอเคไม่ใช่อันนี้ แล้วก็เอาจุ้งมา จวบ จวบโอเค แล้วก็ lemon tea เลมอนหมดเว้ย เลมอนหมด ในนี้มีไหม มีสิผมซื้อมาตั้งเยอะ นี่เลมอนเอามา ปั๊บ2 4โอเคไปเลยครับ อันนี้ก็หมดโอเคเก็บมา ขาด coconut เนาะใช่ไหม นี่เอา coconut มาเลย น้ำรอเสิร์ฟปึ๊บ ต่อไปจะ โอ้ level up อีกแล้วเวล14แล้วอ๋อเป็นไงล่ะ <laughs> grilled salmon bread นะอันนี้โอ้ยจะกระแดะทำไมก่อนอันนี้อ่ะ ขนมปัง bread แซลมอน grill 3ครับ แล้วก็ lobster 1ครับได้เลยครับ lobster 1 EA จัดไปหม้อไห หม้อไม่นาคไป3 4โอเคนี่เสร็จแล้วเอ้ย ไม่ได้หยิบถ่านเอาอันนี้ จะ อ๋อขนมปังก่อนขอไปครับขอไป แม่ลืมตัวลืมตัว เฮ้ยแต่เราก็มีของเก่าอยู่นี่หว่าของเก่าให้เขาก่อนดีกว่านะ นี่เป็นไง ของเก่าไปใช้ก่อน <laughs> ของเก่าค้างคืนนะดีนะแล้วก็เลมอนจ้าบ จูบ แจ๊บโอเคหมด ผักชีก็หมดเหมือนกันครับ เออไม่ใช่ผักชีนี่หว่าอันนี้มันพอแล้วนี่หว่า เอา 2 3โอเค แล้วก็รอ lobster นะอันนี้ แล้วก็เอาน้ำวิเศษอยู่ไหนวะน้ำวิเศษ น้ำวิเศษ1หม้อครับ ต้มไปเลยบลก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  แต่ผักชีหมดเลยที่คุณ นั่นแหละปัญหา ปัญหาคือผักชีหมด ผมต้องไปสั่งผักชีเพิ่มไหมเนี่ยใช่แน่นอน อ่ะราดไปเอ้า ผิดสูตรอีกแล้ว <laughs> เอาเลมอนมา ผิดสูตรแล้วก็เอาโหระพามาโอเค ผิดสูตรนิดหน่อยครับขออภัยนะครับอันนี้มาเอาไปเลย เหลือน้ำอะไร sparkling โอเค หนึ่ง หยิบมาสิหยิบมาสิเอ้ยหยิบยาก สามแล้วก็สี่โอเคเยี่ยมจนสุดยอด แล้วก็ใส่ไปเลยโอเคแล้วก็ต้องรอผักชีนะผักชีก็หมด นี่แหละหมดดีวะ ต้องเอ้ยแซลมอนหมดนี่หว่า แซลมอนหมดแซลมอนหมดอยู่ในตู้นี่ มีไหม ไม่มีมีแต่ล็อบสเตอร์ไป แซลมอนหมดแบบนี้ เราก็ต้องไปสั่งแซลมอนเพิ่มใช่ไหม อาจจะมึนๆหัวหน่อยนะขออภัยนะอันนี้นะ1 2พอ เอา2ถาดพอครับ จะได้ไม่เปลืองนะอันนี้นะ lobster 1อ๋อโอเคอันนี้ง่ายๆเลย lobster 1พอแล้วก็ sparkling water ใช่ไหม เออ นี่ sparkling water 1โอเค lobster รอแป๊บนึงนะจ๊ะ ไม่นานครับไม่นานใช้เวลาไม่นานนะครับ5นาทีแป๊บเดียวนะ อันนี้ก็หั่นไปก่อนจุ๊บจุ๊บ โอเคแล้วก็เอานี้มาขอต้ม น้ำวิเศษก่อน ปั๊บ อันนี้เอ้ยกดผิดกดผิด กุ้ง lobster อ่ะ เอ้ยน้ำเราก็มีนี่หว่าเราจะไปต้มเพิ่มทำไมวะ <laughs> เบลอเบลอเบลอนี่จ้าโอเค ผักชีหมดเนาะ ได้เลยจ้ะ ผักชีหมดเอามา1 2จัดไปโอเค หรืออย่างนี้แหละนะจะได้ไม่ของมันจะได้ไม่รกเกินนะคุณนะ โอเคเมนูต่อไปเอาแซลมอนโอ้ยไฮโซซะด้วย เอาไฮโซซะด้วยนะอันนี้ ต้องเอาไป grill ก่อนปะน่าจะใช่นะต้องเอาไป grill ก่อน เอาเฮ้ย อ๋อมีค้างอยู่ในสต็อก1อันนะอันนี้นะ ไม่เป็นไร grill ใหม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ grill ไปใหม่จ้ะ ปึ๊บ3 4นี่ไงเออโอเค แล้วก็เอาน้ำ grill มา1นะ ต้องมี1อันป่ะผมมีอยู่ป่ะไม่มีแล้วเนาะ ต้องเอาไปน้ำไป grill เพิ่มนะจ๊ะ ปอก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 โอเคแล้วก็อันนี้เสร็จแล้วอันไหนวะเตานี่หว่าจากนี้โอเคออกนิดนึงหาไม่เจอ <laughs> อ่ะอันนี้โอเคแล้วก็หัวไชเท้าเอามา หัวไชเท้า2 EA ผักชีโรยหน้าเปิด อันนี้เอามานี่โอเค แล้วก็เอาแซลมอนมาตรงนี้โอเค แล้วก็อันนี้เสร็จแล้ว ปั๊บถ้าโรยผักชี ปึ๊บ ปึ๊บ2 3 4เอาเป็นอะไร lemon tea นะ lemon tea ชาเลมอนนะจ๊ะอันนี้อ่ะ คุณลูกน้องครับมาเอาไปด้วยครับ thank you เมนูต่อไปเอาเป็น red shrimp นะโอเคกว่าจะมาทีหนึ่งนะกรุงนะโอ้โหนานนานก็จะได้มานะกรุงเนี่ย ไม่ค่อยจะได้เจอเลยนะ ทำไมชีวิตมันช่างโหดร้ายอย่างนี้ มาแล้ว โอเค มาเลย มาปุ๊บก็เอาออกมาใช้เลยนะอันนี้ ขนมปังแล้วก็ผักชีโรยหน้า แล้วก็เป็นน้ำเปล่า น้ำโซดาไปเลยจ้ะ โซดาใกล้หมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ออกมาสิเฮ้ย เออ ไม่เอาออกมาวะ เมนูต่อไปจะเป็น roll กับแซลมอนคุโด <coughs> น่าจะเป็นไอ้นี่หมดเลยเนาะ แบบธรรมดาหมดเลยเนาะ นี่ 3 4 ที่นะจ๊ะ แซลมอนล้วนๆนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ นี่เป็นไง แซลมอนแบบแซลมอนดิบนะจ๊ะ อันนี้สายซาซิมินะจ๊ะ อันนี้ เออ วางดีๆจ้ะ อย่าวางพื้นนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าไม่ปลื้มจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> กดผิด กดผิด แล้วก็เลมอนจ้ะ นี่เป็นไง น่ากินไหมล่ะ ว่าแต่ดีนะเขามีน้ำแค่แบบน้ำอย่างเดียวนะ ถ้าเขาสั่งน้ำต่างกันนี่ โอ้โห หัวยุ่งกว่านี้อีกนะเนี่ย หยิบให้เลือกไม่ถูกเลยนะอันนี้ 3 อีกอันหนึ่งจ้ะ 4 ไปเลยจ้า เสิร์ฟเลยจ้า คุณลูกค้าจ๋า ไม่ใช่คุณลูกค้า คุณลูกน้องจ๋า มาเลยจ้ะ ไปพี่ เร็วๆ The Flash อะ รู้จัก The Flash อะ เออ ไปเลย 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 นั่นแหละ คุณลูกค้ารออยู่ ยังไงล่ะ อันนี้เป็น lobster 1นะ โอเค bread shrimp 1 โอเค ได้เลย ปั๊บ แล้วก็ lobster เอ้ย ไม่เห็นชอบมากวนผมจริงๆเลย โอเค แล้วก็น้ำวิเศษใช่ไหม อันนี้น้ำวิเศษหมดแล้วนี่หว่า อันนี้หมดแล้วใช่ไหม เอามาเก็บมา โอเค อันนี้ bread shrimp ใช่ไหม bread shrimp หมดแล้ว โอเค ต้องเอาขนมปังมาก่อน ปึ๊บ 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 ผักชีครบ ปึ๊บ แล้วก็เอากุ้งมา ปึ๊บ ออกไปตรงนู้น ปั๊บ เอาน้ำมาเติมปุ๊บ เปิดเครื่องปั๊บ ล็อบสเตอร์มาปุ๊บ หั่นปั๊บ ยัดไปปุ๊บ ลงไปปั๊บ เอ้ย นะ เร็วไปหรือเปล่าไม่รู้ มาเลยจ้า นี่โอเค แล้วก็เอาอันนี้มา แล้วก็ผักชีปุ๊บ แล้วก็ coconut water โอเค แม่ใส่ coconut อีกแล้วนะอันนี้นะ อยู่ใกล้ชายหาดแล้วนี่ก็ต้องกินน้ำมะพร้าวจีใช่ไหม เอ๊ะ มัน make sense อยู่นะคุณนะ นี่กินน้ำมะพร้าว <coughs> ไปเลยพี่ ต่อไปจะเป็น อ๋อ โอเค เป็นแซลมอนเนาะ แซลมอนย่าง มีปะวะ ไม่มีนะ โอเค กลัวมันมีนะ แล้วผมแบบลืมอีกนะอันนี้ ปึ๊บ โอเค หนึ่งที่แล้วก็เลมอน lemon tea นี่จ้ะ ก็เราก็รอนะจ๊ะ ผมทำถูกปะวะ ถูกแล้วมั้ง นี่เป็นไง แล้วก็เลมอนมา ปั๊บ ลดผักชีหน่อยนึง ไปเลยพี่ ออเดอร์นี้ไม่นานพี่ อ้าว ผมเสิร์ฟเองก็ได้วะ ผมเปิดคลิกไปแล้วนะ <laughs> ผมใส่รับออเดอร์ลูกค้าอยู่นะอันนี้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส่วนออเดอร์ต่อไป โอเค เป็นจุ้งน้องจุ้ง น้องจุ้ง toast นะอันนี้นะ แล้วก็ sparkling water โอเค เป็น bread ขนมปัง โอเค ขนมปังมีอีกไหมอะ bread ไม่มีเนาะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะอันนี้นะ ไม่เป็นไร ถ้ามีก็สั่งใหม่ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ เบอร์6 เบอร์6เดี๋ยวผมจัดการเองนี่ครับขอบคุณครับ thank you เอาละต่อไปจะเป็น โอเคเนื้อนะเนื้อเทวดานะนี่นะเนื้อเทวดา แล้วก็เป็น lemon tea โอเค โอเคหนึ่งอันโอเครอเขา grill ให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ นี่เก็บมาแล้วก็เอาหอมมานี่โอเค ป๊าบแล้วก็เอาเลมอนมา ผักชีมา โอเคไปผมจัดการเอง ช้ากันจังเลย number one อาริกาโตะเอ้ยผมลืมนี่หว่ามาขายอะไร ขายแล้วเหรอ ขายก็เอามา อยากขายนักอ่ะผมจัดให้มา นี่เห็นเอาจังเลยครับเห็นเอามาให้จังเลยนะอันนี้ นี่ผมแปะมาตรงนี้เลยให้ลูกค้าดู <laughs> โอเคอันนี้แซลมอนเหมือนเดิมนะ อ่ะอบเหมือนเดิมปั๊บ แล้วก็เป็น coconut water นะจ๊ะอ่ะ ทีนี้ก็รอแซลมอนย่างแป๊บนึงนะจ๊ะไม่นานไม่นาน5 วิ5 วิขอแค่5 วิพอนะแป๊บเดียวเสร็จนี่เป็นไง แล้วก็เลมอนมา แล้วก็ผักชีมา โอเคอันนี้ไปเสิร์ฟโอเคดีมากใช้งานหน่อยนึงนะ มันจะมีแซลมอนอีกไหมเนี่ยเอ้ยมีนี่หว่าผมต้องใช้มะนาวอีกแหละ เอามะนาวมา1ผักชี1แล้วก็ อันนี้มา1แล้วกันล็อบสเตอร์อีก1มันน่าจะต้องมีแหละ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปดูสิ เมนูราวสลิก ตึ๊บตึ๊บ อันนี้1แต่อันนี้ไม่ต้องนะอันนี้เอาไปอบ ปั๊บ แล้วก็เอา ผักชีมาปุ๊บ แล้วก็ sparkling water 2เปล่านะนี่รักสุขภาพโอเค แล้วก็เอ้ยสลิก2นี่หว่า นี่เอามา2โอเคหมดพอดี ผักชีมา ปุ๊บ อันนี้ย่างปุ๊บเอาเลมอนมาปั๊บ แล้วก็ผักชีโรยหน้าปุ๊บโอเคไปพี่ ปั๊บปั๊บเก็บมาให้หมด แล้วก็เหลืออะไรวะ เลมอนเราหมดแล้วนี่หว่า <laughs> ต่อไปเมนูต่อไปอ้าว sparkling water 3นี่หว่า เอามา1อันจ้ะ หยิบมาสิ นี่จ้ะ sparkling water นะจ๊ะ โอเค โยนไปอันนี้เก็บมา อันนี้มีอยู่เนอะ โอเคล็อบสเตอร์หยิบมา มันอะไรปั่นป่วนนะพานี้นะ <laughs> เยอะๆหน่อยนะคุณนะเยอะๆหน่อย เอ้ย วางไปสิโอเค ต่อไปเป็นโอเคอันนี้เป็นอ้าวกุ้งอยู่ไหนโอเค ขนมปังหมดปะเนี่ย ขนมปังหมดนะโอเคขนมปังหมด ซื้อขนมปังมา1อัน อย่าไปซื้อเยอะเปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุนะจ๊ะ เอ๊ะมันใช้ปะวะไม่ใช้นี่หว่าแล้วผมซื้อมาทำไม ขนมปังซื้อมาทำไมวะ เออช่างมันไม่เป็นไรซื้อมาแล้วนะไม่เป็นไร อ่ะแล้วก็ sparkling water จ้ะ sparkling 1ขวดจ้ะขอบคุณจ้ะ ไปใครเสิร์ฟโอเคมีคนเสิร์ฟนะ ต่อไปเป็น lobster นะ lobster 1นะ lobster 1โอเคจัดไป lobster 1โอเค lobster 1แล้วก็เป็นโอ้กุ้ง3เลยเว้ย กุ้งเริ่มขายดีนะคุณนะช่วงหลังๆมาเนี่ยนะ ป๊าบโอเค ขนมปังไม่น่าได้ใช้แล้วล่ะคุณดูทรงแล้ว <laughs> นี่นะแทบไม่ได้ใช้เลยขนมปัง แล้วผมซื้อมาทำปรื้ออะไรไม่เป็นไร ที่เป็นครูครับเหมือนเดิม อันนี้น้ำวิเศษเอาไป ปั๊บ อันนี้เอ้ย ชอบเผลอกดผิดนะ โลกจริงๆเลย พนักงานผมเนี่ยโลกจริงๆเลย อ่ะโอเคเรียบร้อย แล้วก็เอาน้ำกายสิทธิ์เทไปเอาเฮ้ย ไม่ได้เทอีกแล้ว ผิดอีกแล้ว <laughs> กดผิดอีกแล้วนี่ไม่เป็นไร เฮ้ยลืมผักชีนี่หว่า ผักชีโรยไป สี่ถ้วยนะแล้วก็ sparkling water พอปะวะเฮ้ยพอ1 2 3 4อันถ้วนไปพี่ คนสุดท้ายใช่ไหมเออคนสุดท้ายแล้วไปเลย เยี่ยมนั่นแหละดี สวรรค์ชั้น7ของเราไปเลยพี่ กินกันให้อร่อย นั่นแหละดีเลเวล15แล้ว <laughs> เลเวลตันกันแล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยนะ แหมบอกแล้วแป๊บเดียวใกล้จะตันแล้วนะนี่นะโอเคที่เหลือซุปเก็บเหมือนเดิม อันนี้เก็บไปเหมือนเดิม <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะคุณนะอันนี้ได้แต่เก็บไว้ในชั้นนะถ้าเราเหลือไว้มากก็ไม่ดีเหมือนกัน น้องจุ้งโอเคน้องจุ้งใกล้หมดแล้วเหลือถาดเดียวแล้ว โหค้างมาหลายหลายเดือนแล้วเนี่ยหลายวันแล้วเนี่ย จะรอดหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้ ผ่านให้มันดีๆคุณ ไปแหละ ผมตีกับผักชีแล้วนะ ผักชีเนี่ยผมชอบตีเหลือเกิน ไม่รู้ทำไมนะมันยัดยากนะคุณนะ เอาละอันนี้ ดีๆจ้ะ โอเค แล้วก็อันสุดท้าย ให้มันดีๆ ให้มันเข้าเป้า ปุ๊บปุ๊บโอเคแล้วก็เอาซุปมา จัดซุปมาเลยตรงนี้ วางในนี้แหละมีไหมอันนี้ไม่มีเนาะ ส่วนน้ำพวกนี้เอาไปเก็บเหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้เหลือขวดหนึ่งก็ต้องเก็บจ้ะงกจ้ะ <laughs> งกนะจ๊ะงกอันนี้โอเค เรียบร้อยดีอันนี้ด้วยเอากุ้งมาด้วยโอเค เดี๋ยวของเสียหายไม่ได้ไม่ได้ อยู่ดีๆจ้ะอย่าดิ้นจ้ะกุ้งดิ้นนะกุ้งดิ้นอันนี้ โอเคอันนี้โล่งโจ้ง ไม่เหลืออะไรแล้วโอเควันนี้ของเราไม่ค่อยเหลือเนอะ ถือว่าแจ่มแจ๋วนะทุกคนนะรอบนี้ ร้านสะอาดดีใช่ไหมทุกคน สะอาดดีนะ ลองไม่สะอาดสิเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บพวกคุณให้เองนะนี่นะ <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคน อ่ะทุกคนครับสำหรับใน part นี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับน่าจะเป็น part สุดท้ายนะ part หน้านะเพราะว่ามันตันทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรทำกันแล้วนะ <laughs> อ่ะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ